สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนักเพื่อไทยรุมฉะประยุทธ์ไม่ดูตัวเองเลย น่าจะต้องขับไล่ผู้นำแบบนี้ไม่ให้เข้าทำเนียบ นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทวิตข้อความแสดงความเห็น กรณีทำเนียบรัฐบาล ลงดาบนักข่าวสาวนั่งไขว่ห้าง ห้ามเข้าทำเนียบ ระบุว่า ต้องช่วยกันไล่ ประยุทธ์ตำหนิสื่อที่นั่งไขว่ห้าง และห้ามเข้าทำเนียบ โดยไม่ดูเลยว่าที่ผ่านมาตัวเองแสดงมารยาทได้ย่ำแย่แค่ไหน ทั้งตะคอก และพูดหยาบคาย โยนของใส่นักข่าว แถมฉีดแอลกอฮอล์ใส่ จนเป็นที่อับอายไปทั่วโลก น่าจะต้องขับไล่ผู้นำแบบนี้ ไม่ให้เข้าทำเนียบอีก #ไม่เอาพรบข้อมูลข่าวสาร ด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตำหนินักข่าวนั่งไขว่ห้าง ระหว่างฟังการแถลงผลการประชุมครม.ว่าตามอารมณ์และวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์ไม่ถูกจริงๆ ก่อนหน้านี้นึกจะโยนเปลือกกล้วยใส่นักข่าวก็โยน นึกจะไล่ฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าวก็ฉีด แม้จะอธิบายว่าล้อเล่น ต้องการสร้างความเป็นกันเองกับนักข่าว แต่สังคมประเมินได้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวพึงกระทำหรือไม่ บทจะโมโหโทโสฉุนเฉียว เจ้ายศเจ้าอย่าง แสดงอำนาจบาตรใหญ่ขึ้นมา สั่งนักข่าวห้ามนั่งไขว่ห้างก็สั่ง ทั้งที่หากว่ากันตามจริง บุคลิกภาพและภาษากายของพลเอกประยุทธ์น่าจะมีปัญหามาโดยตลอด ไม่ว่าจะในเวทีระดับประเทศ หรือการปรากฏตัวในเวทีระหว่างประเทศ ประชาชนต้องอดทนมาโดยตลอด บุคลิกภาพ สีหน้าแววตาภาษากาย การควบคุมอารมณ์ ที่แสดงออกของบุคคลระดับผู้นำประเทศ น่าจะต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่านี้ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล ก่อนพลเอกประยุทธ์จะไปห้ามปรามหรือสั่งการใครให้มีมารยาทต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน เพราะตราบที่การสั่งการสวนทางกับสภาพที่แท้จริงที่ตัวพลเอกประยุทธ์แสดงออกต่อบุคคลอื่น คำสั่งการนั้นย่อมไม่เป็นผล นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ